นะฮะ เอาละครับสำหรับในวันนี้บอกเลยว่ามี line up หลายท่านหลายวงเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มที่ท่านแรกเลยนะครับ นั่นก็คือคุณสกาย Cover Music of StudioTower นะครับ ซึ่งมาใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ on stage ครั้งแรกในงาน IIF นี้นะครับ สังเกตจากผู้เชียร์ทั้งหลายนะครับ <laughs> ข้างๆผม ถัดมาครับวงไอดอล โวเอทพาวเวอร์นะครับ ถัดมาอีกนะครับเป็น free stage ของคุณไนซ์จาง unit มิโอมอนนะครับ แล้วก็ชิกินนาเกโตะนะครับ ซึ่งมาใหม่เช่นเดียวกันอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ cover dance ของวงราบูราบูแลนด์ไอดอลของคิราโบชิ free stage ของคุณโมนาลิซา cover dance ของมาเมโมโนะและ มาใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เป็น unit ของครันชี่นะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าจะเริ่มตั้งแต่เวลานี้ยาวไปถึงเวลา 17:30 น.โดยประมาณนะครับ ว่างานดีๆจะเกิดขึ้นนี้ไม่ได้นะต้องขอบคุณทางสถานที่อย่าง SC Plaza ด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้นะครับ ขอต้อนรับกับบุคคลท่านนี้เลยดีกว่านะครับ ขอต้อนรับคุณสกาย
ตาที่มองตา ก็อาจจะไม่เห็นความจริงข้างในแต่เธอไม่มองมา แล้วเมื่อไรเธอจะรู้ความในหัวใจได้เจอแค่ไม่นาน แต่ก็จะไม่รู้ว่าเธอนั้นใช่และเป็นเหตุผลที่ทำให้ใจ สั่งให้ฉันต้องท้อ แต่ทำทุกทางก็เหมือนไม่พอ ก็เลยมาร้องออกไปให้เธอฟังว่าใจของเธอนั้นให้ฉันได้หรือเปล่าอยากให้ในสายตาจะมีแค่เราถ้าปล่อยให้เธอไปฉันคงขาดใจกินอะไรไม่ได้หัวใจเหี่ยวเฉา ไม่ต้องมากมายเพียงนิดหน่อยให้ใจที่เหลือน้อยแต่ให้นานนานสุขความรักนี้ให้มันเติบโตเป็นบ้านโทษให้ฉันที่มีแต่เธอ ลองทุกวิธี เปิดดูทุกตำราที่เขาว่าดีแต่ก็ยังไม่มี ได้มีวี่แววว่าเธอจะสนใจได้เจอแค่ไม่นาน แต่ก็จะไม่รู้ว่าเธอนั้นใช่ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ใจ สั่งให้ฉันต้องท้อ แต่ทำทุกทางเหมือนไม่พอ ก็เลยมาร้องออกไปให้เธอฟังว่าใจของเธอนั้นให้ฉันได้หรือเปล่า อยากให้ในสายตาเธอมีแค่เราจะปล่อยเธอไปฉันคงขาดใจกินอะไรไม่ได้หัวใจเหี่ยวเฉา ไม่ต้องมากมายเพียงนิดหน่อยด้วยใจที่มันน้อยแต่ให้นานนานช่วยปลูกต้นรักนี้ให้มันเติบโตเบ่งบานเท่าที่ฉันที่มีแต่เธอ เธออยู่ตรงนั้นเห็นใจฉันไหม เธอคงไม่เห็นว่ามันหายไป ไปอยู่ในใจเธอแล้ว แต่ทำทุกทางเหมือนไม่พอ ก็เลยมาร้องออกไปให้เธอฟังว่าใจของเธอนั้นให้ฉันได้หรือเปล่า อยากให้ในสายตาเธอมีแค่เราจะปล่อยเธอไปฉันคงขาดใจกินอะไรไม่ได้หัวใจเหี่ยวเฉา ไม่ต้องมากมายเพียงนิดหน่อยให้ใจที่มันน้อยแต่ให้นานนานช่วยปลูกต้นรักนี้ให้มันเติบโตเบ่งบานเธอจะฉันที่มีแต่เธอ ใจของเธอนั้นให้ฉันได้หรือเปล่า อยากให้ในสายตาเธอมีแค่เราถ้าปล่อยเธอไปฉันคงขาดใจกินอะไรไม่ได้หัวใจเหี่ยวเฉา ไม่ต้องมากมายเพียงนิดหน่อยให้ใจที่มันน้อยแต่ให้นานนานช่วยปลูกต้นรักนี้ให้มันเติบโตเบ่งบานเท่าที่ฉันที่มี แต่เธอ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับคุณสกายเอาละครับ มาเดี๋ยวผมจะให้แนะนำตัวก่อนเนาะเพราะว่าโอ้โห เปิดมานี่ถือว่าเต้นยาวเลยนะครับตอนนี้อ่ะยืนใหม่แนะนำตัวนะ
ให้น้องพักหายใจสักหนึ่งวูบ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อสกายนะคะ วันนี้มา collab กับ StudioTower นะคะ เป็นเพลงแรกที่เราเต้นไปก็คือเพลงที่มีแต่เธอนะคะ ส่วนตัวสกายแล้วเนี่ยสกายอยู่วงสเตล่าค่ะ สามารถไปติดตามสเตล่ากันได้นะคะ
อ๋อชื่อวงคุณคุณนี่เอง
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเพลงแรกที่สกายเต้นไปนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะทั้ง Facebook YouTube นะคะ ชื่อว่า StudioTower นะคะ แล้วก็มี Official ตามหลังด้วยนะ เป็นตัวยาวเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะที่มารับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยเนาะเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันกับน้องสกายนะคะในวันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวด้านหน้าได้เลยนะคะ
มาครับช่างภาพของพวกเรา ผมต้องหมุนหา360องศาก่อนหาย กล้องหาย
รอตากล้องของเราสักครู่หนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขอตากล้องเฉพาะกิจ ของผมเองแล้วกัน สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค
มาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะคะ
ไม่เป็นไรครับ MC แซมรับจบเอง
รับจบ
ชื่อนี้ได้มามีที่มาที่ไปอยู่โอเคครับขอไฟขาวหน่อยได้ไหมครับ
โอเค ขอไฟขาวหน่อยนะคะ ขาว
ขาวได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้
โอเคไม่เป็นไรนะฮะโอเค1 2 3ครับอีกหนึ่งรูปนะครับ1 2 3ครับ โอเค
น่ารักมากมากเลยค่ะขอบคุณนะคะกับ ZKY Cover Music of StudioTower ค่ะ
ใช่ครับปรบมือเลยทีเดียวนะครับ เปิดไปด้วยความเหนื่อย
โอ้เห็นน้องเต้นแล้วเต็มที่จริง
เหนื่อย ใช่ครับอ้าวมาแนะนำตัวกันก่อนวันนี้ MC
ๆมาแล้วนะคะตอนนี้
ไหน โอเคแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผม MC แซมครับ
MC Nice ค่ะ
และขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่งาน SC Plaza X Iconic Idol Fest Stage ที่
SC Plaza X Iconic Idol Fest Stage ที่ 11 แล้วค่ะ
11 แล้วนะครับ